สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกๆท่านทุกคนนะครับ อยู่กับเราช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับผม วันนี้นะฮะ หลังจากที่เรา แห่เสร็จนะครับ ก็ มี ผลไม้นะครับผลไม้นะครับ ผลไม้เอามาให้น้องๆช้างนะครับ ต้องขอบพระคุณคุณแม่คนรักช้างมากๆเลยนะ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่ให้ อาหารอร่อยอร่อยสำหรับมื้อนี้นะ หลังจากที่เรา ทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยนะครับ ลูกมงคลน้อยของเรามาหลังครับ ควานทำธุระแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก็มานะ มาแล้วมาแล้วลูกมงคลน้อยกำลังมาเข้ามานี่เลยลิง เข้ามานี่เลย
มาช่วยกันทุกคนเลย
ครับ คุณแม่คนรักช้างนะครับผม ก็วันนี้นะ มานอน กับน้องๆช้างของเราที่นี่นะครับคืนนี้ ครับแม่ขันเราอยู่ด้านในนะครับแม่ขันอยู่ด้านใน พลายเท่ากับพลายแจ็คนี่อิ่มจังตังอยู่ครบเลยนะ สุดยอดจริงๆนะครับ ดูด้านหน้าของลูกมงคลน้อยของเราก็ยัง เหลือน้อยนะ ก็ดูแม่ขันนะครับโอ้ฝั่งนู้นหมดแล้วฝั่งนู้นหมดแล้วพี่ชัยพี่ดาว ขันเงิน หมดแล้วนะ หน้าตักของน้ำแตงนี่เหลือเพียบนะครับ คำหมื่นก็ยังเหลือนะครับ นี่แย่งหนุ่มๆกินก่อนคำหมื่น อิ่มทั้งช้าง อิ่มทั้งควานนะครับผม สำหรับวันนี้ เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆ ทั้งแม่ FC แล้วก็น้องๆช้างของเรา วันนี้นะเราก็มาช่วยงานช่วยด้วยจิตด้วยใจนะมาด้วยจิตด้วยใจ ก็มีคุณแม่มาเลี้ยง โอ้โห ปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะครับ โอ้โห ดูครับ เมื่อไหร่จะสูงเท่าพี่เขาเนาะลูกพาย รอหน่อยเด้อ อีกไม่กี่ปีเนาะ ไม่น่าจะเกิน10 ปีนะ คงทันพี่ๆเขาแน่นอนเลย <laughs> เป็นยังไงคนอ้วน
อยากได้ครับ
อยากได้งาเท่านี้ไหม
อยากได้ช้างด้วยครับ
อยากได้ช้างด้วย ขอเขาสิคนอ้วน ขอเขาสิ โอ้คนอ้วนว่าจะเอามาเลี้ยงอยู่ ขอเขาเลยอ้วนอ้วน ขอเขาสิ อ้วนอ้วนอยากจะได้นะ เดี๋ยวภูผาก็โตเหมือนกัน งาสวยงามมากนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ ภูดอยสวยสุด งานี่หล่อมาก ช้างพลายมีแต่เชือกหล่อๆนะฮะ ช้างพังก็สวยนะครับผม โดยเฉพาะหุ่นกระปุกลุกนะฮะ หุ่นกระปุกลุกของเจขัน เอ้า พี่ชัย พี่ชัยหมดแล้ว พี่ชัยจะรื้อผ้าปูแล้วนะครับ หมดแล้ว นี่ เรียกร้องนะ เรียกร้องความสนใจนะอยากจะได้อีกนะครับพี่ชัย อ้าว เอาละเซ คุณแม่อดใจไม่ไหวต้องเอาไปให้พี่ชัย นี่ครับ นี่ นี่ครับ คุณแม่อุตส่าห์เข้าตลาดไปหามาให้กิน โอ้โห สุดยอดจริงๆ วันนี้นะฮะคุณแม่ ท่านมาอยู่กับน้องช้างของเรา ตั้งแต่ ตอนก่อนเที่ยงแล้วนะตั้งแต่เช้าเลยนะ มาดูน้องช้างของเรามาอยู่เป็นเพื่อน โดนไฟนี่งา โอ้โห โชว์มากๆเลยนะฮะ ทั้งลูกพายแล้วก็ปูดอยนะครับ น้องช้างของเราทุกเชือกเลยนะ หนุ่มๆนี่โชว์งานะฮะ สาวสวยนี่ก็ยืนตะงาน หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หน้าน้ำแตงกับขมื่นนะฮะ ยังกินไม่หมดนะครับ องครักษ์ของเราก็มีเพียบนะครับ นี่ครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ ต้องขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสองท่านเลยนะ นี่ ที่มา ความสำคัญที่มาเลี้ยงน้องช้างของเรานะครับ วันนี้ นะครับ ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเรา เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ